แล้วตัวพี่ดอย
สวัสดีครับผมสองพยัคฆ์ลูกเสด็จแม่ของไทยครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมกี่วัน
เดือนครึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จักรยานมวยไทยครับ
ที่นนทบุรี
ครับผม
และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้ป้องสอนหรือมั้ง
ก็พี่ๆช่วยกันปั้มครับ
ที่พวกที่อยู่ที่นั่นช่วยกัน
ใช่
ตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณห้าสิบเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกันเหนือพยัคฆ์นะยังไม่เคยต่อยกัน
ยัง
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไง
ก็สไตล์ผมนี่แหละครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรก็แก้ไขไว้ก็เบอร์ดีเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเราไปต่อยไว้ที่
เป็นยินดีครับ
ราชดำเนินใช่ป่ะวันนั้นต่อยกับ
ใช่ครับ เพชรเดชครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็พลิกแพ้น็อกครับ
โอ้ไปโดนอะไรวันนั้น
โดนหมัดครับ
จังหวะเปิดหน้าพอดี
ใช่ครับ
เลยหล่นเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกวันนี้ต่อยร้อยสิบแปดเนาะเมื่อเช้าสอบเท่าไหร่ยัง
ครับผม ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็มาวิ่ง
ประมาณ
ประมาณจุดแปด
ก็คือมาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้านะ
ครับผม
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
แจ้งเกิดครับ
อ่าพร้อมมาชนะกับใครนะไฟนี้คุมมากี่กิโล
ครับผม ห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณหกสิบครั้ง
คนจังหวัด
สมุทรปราการครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก เอฟ ซี สองพยัคฆ์ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดแล้วชนะนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ